ตอนนี้ก็ถึงร้านยางแล้วนะครับ ดูแผลโอ้โห ฉีกขนาดนี้ งงมากเลยโดนอะไร
เหยียบอะไรสักอย่างครับ
ไม่รู้อ่ะดูยากมากเลย
ไม่ก็ต้องเหยียบแท่นเหล็กขอบมันเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็มีส่วนนะเหยียบพวกข้าง พวกข้างฟุตบาทพวกเหล็กข้างๆ
เนี่ยมันมีบวมตรงนี้ด้วยเนี่ย เอ๊ะแต่ไม่รู้
น่าจะบวมจากการบดนะครับ
อ๋อ
เนี่ยถ้าโดยปกติครับถ้าลมอ่อนอ่ะมันจะชอบบวมแก้มเลยนะ คนจะไม่รู้คนจะชอบเอานุ่มๆ
เออ ผม34
ถ้าอย่างนั้นโอเคถ้าอย่างนั้นปลอดภัย
ก่อนไปใช่ เพราะผมเช็คลมยางก่อนตลอด
บางคนชอบนุ่มๆไงเติมลม20 กว่าเงี้ยเรียบร้อยแก้มไปหมดอ่ะ
อ๋อ ไม่ 34 32 33 34ตลอด
แล้วก็โทษว่ายางไม่ดี
วิ่งวิ่งเร็วด้วยอ๋อนี่เห็นแผลแล้ว โอ้โหมันโดนอะไรวะนะ